Hello, welcome back to Teacher Pay class again. สวัสดีจ้าเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะ What day is today? What is the day for today? Yes, the day for today is Monday twenty-second August twenty twenty-two. ใช่แล้วจ้า วันนี้ก็คือวันจันทร์ที่ สิบสอง สิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง เก่งมากจ้ะ ค ราวนี้ก็จดลงไปเลยนะคะไวๆค่ะ
Agents, you have ten seconds. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
Have you done yet? Time's up already. แล้วเราไปเนาะเบิดเวลาเราเด้อจ้าลูกหลานว่าน้องคงจะไม่ลืมเขียน
คิด
name, class และก็ number นะจ๊ะ If you forget the things, all I say to you, you have got to try to hurry for writing it down for now. Hurry up. ถ้าลืมก็รีบเขียนเลยค่ะ เร็วนะคะ เอาล่ะจ้ะแค่เขียนวันที่กับชื่อชั้นเลขที่ก็แทบจะหมดเวลาแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมารีวิวเกี่ยวกับคำเก่าๆที่ได้เรียนไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วจากคุณครูเฟิร์นสุดสวยกันจ้ะ พร้อมเด้อ Let's go. คำศัพท์ที่เด็กๆได้เรียนผ่านมาเนี่ยเขาเรียกว่า digraph นะคะ ก็คือตัวอักษรสองตัวแต่ออกเสียงแค่ตัวเดียวอย่างเช่นเสียง sh ch v th ออกเสียงชัดไปไม่จ้าขออภัยกลัวนักเรียนฟังไม่ถนัดนะคะ ไหนลองมาอ่านคำเก่าๆไปพร้อมๆกันเลยจ้ะ ใครอ่านทันขอให้ร่ำขอให้รวยนะคะ What when where why which thumb thick think math sloth Good job everyone เก่งมากเลยค่ะ ขอบคุณภาพสวยๆ จาก Teacher เฟิร์นด้วยนะคะ ครูเป้ทำงานง่ายอีกละ เด็กๆที่อ่านก็ขอให้ร่ำขอให้รวยเลย And now is the time for learning about the new words from P H ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พวกเราจะได้เรียนคำศัพท์จากคำใหม่แล้วนะคะ ซึ่งเป็นคำที่มาจากตัว P และก็ตัว H ค่ะ และโดยปกติแล้วตัว P ออกเสียงเพอตัว H ออกเสียงเหอแต่พอมารวมกันแล้วปะโถเอ้ย ออกเสียงว่าเฟอเฉยเลยค่ะจำสิจ้ารออะไร F อีกครั้งจ้ะ F again F good job อ่าเราจะให้จำเปล่าปลีก็คงจะไม่ไหวนะคะ R O V กินสมองหมดแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราเตรียมกระดาษขึ้นมา เพื่อที่จะจด ห้าคำนี้ลงไปเลยจ้ะ Everyone have got to get set. Prepare your paper for now. And everyone, you ready to battle with me? จดให้ทันเด้อมือสูคำแรกจาก F O N Magic E ค่ะ Phone โทรศัพท์นะคะ อันนี้ก็คือตัว P H F อยู่ข้างหน้าค่ะ สิบ วินาทีจาก wider พอจ้ะคำที่สองค่ะ f o t o photo คำนี้ก็แปลว่ารูปถ่ายค่ะ ไปจ้าสิบวินาทีจ้ะ ไปคำต่อไปเลยจ้ะ next word A L E F A N T elephant You have got ten seconds นะคะ ตัวนี้ก็จะมีตัว ph f อยู่ตรงกลางเนาะ elephant นะคะ ไม่ใช่ elephant นะ ไปต่อจากเก่งมากค่ะ a l f a b e t alphabet ก็คือตัวอักษรนะคะ ten seconds again. You have got to write them down on your paper. จดลงไปในกระดาษเลยค่ะ ทำสั้นละจ้าคำสุดท้าย the last word ค่ะ gr f graph graph ก็คือแผนภูมิหรือว่าเส้นกราฟนะคะten second again สิบวินาทีสุดท้ายแล้วค่ะ เร่งมือเลยค่ะ เก่งมาก ๆ แล้วนะคะ You did a good job. จบแล้ว is end already บนกระดาษของเราก็จะมีคำว่า phone photo elephant alphabet graph นะคะ ทั้งหมดนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมารีวิวกันอีกรอบนึงค่ะ See you again tomorrow. Goodbye.